หาเงินละ
สวัสดีครับช่องนัท ชาแนล นะครับผมรับชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ข้างหน้าคือรถทัวร์จากกรุงเทพเลยครับเดี๋ยว แอดจะไปซื้อกับข้าวก่อน กับแอดดอนไปซื้อกับข้าว หน้าตลาดป่าไม้ก่อนครับ
ของแม่ขึ้นนั้นได้ตังค์แม่อัน มันบ่มีหน้าต่างคือพอแม่ก็เลย <laughs> บ่ค่อยถ่าย ถือกับปีนความปีนหงายเว้ย
พอเนี่ยยังเฮ็ดไป สบายได้พอ เจ้าของมีเวลาเป็นจับไว้เนาะเจ้าของขับรถเห็นเนาะต้องใส่บางสิ่งละพอ <coughs> เนี่ยกล้องผูมันนี่ก็แห้งคักแล้วภาพสวย ตามที่เขาโฆษณาหรอกว่าที่เขาซื้อมานะ
อืม
คนที่เขาสั่งมาแล้วเขาว่าโอ้คุ้มราคาเขาว่า ภาพสวยดีจังเลยเขาว่าสมราคา ดีกว่า มันใช่มันเท่ากับเป็นหมื่นห้าหมื่นหกสองหมื่นกับค่ายใหญ่ๆเขาก็ มันก็เป็นไปไม่ได้เขาว่า เออตามราคามันนั่นแหละสองพันกว่าบาทเขาว่า
ที่แตงโม
เยอะแต่หมูจินตลาคุณหลับ
อืม
ต้องมีเขามาขายกาแฟด้วยเนาะ <coughs> เออมีหมอง <coughs> บ่ล่ะมีหมองจอดบ่ล่ะ
พอนางทาอยู่รถบ่
ฮะ
พอนางทาอยู่รถบ่
พ่อสิลงน้ำอยู่มีหมองจอดว่าจังว่าทารถคันนี้ออกมา
พารถคันนี้ออกก่อน
อืม <coughs> บ่ออกดอกมันเปิดประตูซื่อๆว่าหาหมองก่อนนะ <coughs> หมองจอดบ่ครับโอ้ยช่องมอไซค์เต็มเลยว่ะ มีแต่มอไซค์เต็มเลย มอไซค์ก็หลายแท้ ไปถึงเขาขยางครับคุณมาเอานี่ได้แล้วเนี่ย มอไซค์โอ้คุณดิ <coughs> มีมอไซค์มา <coughs>
เขาเขาบ่ได้มาไว้
ฮะ
เขาเขาบ่ได้มาไว้
โอ้เสียงผมนี่นะแม่ <coughs> โอ้ยเป็นหวัด
แม่บ่ได้มาเขาไว้
ฮะ
แม่บ่ได้มาเขาไว้
ไม่มาเขาไว้
อืม
ซื้อเขาเปล่าเลยเนาะซากินแต่ปากก็ซื้อ
อีหนกมันได้ยัง
ซาอินกไปจับมันเนี่ย <laughs> มันได้อย่างอินก มันไปแล้วบ่ อินกอ่ะมันฝ้าวบ่
เออ
มันฝ้าวหน่อย
เออเปล่า
มันฝ้าวหาลูกมัน นี่แหนมนี่แม่แหนมเนื้อแหนมเนื้อไปกินแม่ มันเศร้ากินก็เสียบเลย ส้มเนื้อนะเอาห่อใบตองเลย เอาเอาเลย
เอาอยู่บ่
เอาเอาเอาเนี่ยเอาเนี่ย
เอาจังห่อ
เอาสองห่อก็พอ
เอาสองห่อ
ก็จ่ายครบหมดเลยเด้นะ
<coughs> บ่ต้องเอาหลายนี่ก้อยหอยแม่มัก
หยาหยาบ่ได้บอกถุงละสามสิบบาทจ้า
สิบบาท
จิ้งหรีดคั่วก็ชิมได้นะคะยี่สิบคั่วกันบองแกงมาขาย ถ้าเก้าหยาจะ เอาผิด บาทคือแบบไงเนาะบาทมีข้อ
มีใบเดียวเด้
โอนได้บ่จ้า
มีบ่มีทอนบ่ ฮะ
โอนบ่
โอนได้บ่
ฮะ
โอนกับโทรศัพท์ถืออยู่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยมาเอาได้บ่
ค่ะค่ะได้ได้
ฮะ ไปแลกก่อนเนาะ
จ้า
มัดไปนี่ละ <laughs>
ข้าวโพดข้าวโพดไปเผาให้หน่อยเด้อ
มันมีทอนบ่ล่ะ
โลยี่ห้า
จะซื้ออัน
เอาสองโล
เจ้ายังไม่ได้เก็บให้หนิงน้อยเป็นวันเสาร์
ถามเพิ่นว่าเพิ่นมีทอนบ่แบ่งพัน
อันนี้ถุงเท่าไรลูก
ยี่สิบ สามอย่างห้าสิบได้
แบ่งพันมีทอนบ่จ้ะ
เออ
เอาสองโลจ้ะ
เอาสองโลโอ้ได้การเลยเนี่ย
โลยี่สิบห้า
เออ โอ้ฝักใหญ่ดีเนาะ เปิดเปิดเลยป่ะ บักใหญ่เลย อันละครับ <coughs> ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายค่าแหนมพอดีละ ค่าแหนมเท่าไหร่สี่สิบเลย
อืม
<coughs> พริกคือแดงดังแดงแห้งแต่ว่าพริกมา เนาะ ข้าวโพดอ่ะฝักใหญ่ดีให้มา
เผาให้กินได้เด้อ
อันเอาแปะขาบมาให้เหลือกาบหน่อยๆบ่ให้เหลือกาบหน่อยๆแล้วเขาไปเนาะ
บ่เอากาบหนาๆนั่นล่ะ
เผาใส่เผาเตา
อืม
เตาถ่านเนาะนี่นะ
บ่เตาไมโครเวฟเฮานี่
บ่
อืม
ได้เด้เนาะเขาก็เฮ็ดบ่ฮะ
เฮาเคยเฮ็ดเฮาบ่เฮาบ่ได้เอากาบออก
โอ้ โห
เฮาเผาเลย
ได้ได้ได้
คำเอากาบออกมันสิไหม้หั้นนะ
อ่า เท่าไหร่ก็ นี่เท่าไหร่ ห้า
ห้าสิบบาท
ห้าสิบ
ห้าสิบ
เก้าร้อยห้าสิบ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าครบเฮ้ย
หก
หลุดแล้ว
เจ็ด แปด
เก้าเก้าร้อยห้าสิบอ่าโอเค เดี๋ยวพ่อไปจ่ายค่าแหนมกันเอามาสี่สิบบาท โอเคย่างถ่า ขาย ค่าแหนม ได้แล้วเสี่ยวโพดแล้วไม่ทอนอยู่
จ้า คุณค่ะ
ถามก่อนได้หมดหนึ่งหัน
เฮ็ดไปสละ
ใส่กอกใส่กอก อุ้ยอาหารทะเลต่างๆ หมึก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  ไม่อย่างแม่ คืออยากอยาก <laughs> อยากก็อยาก
ไปกินหอยแครง
เอาเอาแม่ลวกแล้วมันเถอะ
บ่
เพิ่นลวกแล้ว
คนมีคนเอาแล้วบ่แม่นบ่
หอยแครงเบิดแล้วจ้า
เบิดแล้ว
โอ้เพิ่นเพิ่นเอาบ่
อืม
แม่เอาหูนี่ใส่นะ
อยู่ไส
เอาหูเอาหูนี่เออมาใส่แม่ เพิ่นเอาแล้ว <laughs> กะลำติ
เอาหยัง
ฮะ
เอา เอาหยัง
ค่ะห้าบาทสิบบาทจ้า
บ่เอา
เสร็จกรอกหั่นวะเอาก็ได้ <coughs> ย่างทั้งหมดก่อนฮะ ย่างมาทั้งหมดก่อน <coughs> แม่
ฮะ
อย่าแม่บ่เอาเข้านำบ่
เขาเอาอยู่แต่ว่าย่างก่อน
เอาอัน เข้าแบบสำเร็จไปแล้วมันค่อยสินี่เนาะ
อืมเอาแบบ
<coughs> แกง แกงเฮ็ดนี่นะ กุ้ยช่าย จับช่ายบ่
ไม่ใช่นม
นี่ข้าวจี่ไหม
เขาซื้อไม่แบบเขาซื้อ
กะเพราหมูเอ้า
ตัวนี้จะไม่มีไส้ค่ะ
ก็
อันนี้ไส้หมูยอกะเพราหมูสับค่ะเอาตาก่อนนะลูกนะ
พ่อเอาหยังอันนี้ ยัดใส่
อ่ากะเพราหมู หมูยอเนี่ยก็ลองอันสองอันใส่กันจ้ะ
เอาคนละไม้เนาะ
เออ
คนละไม้ลูกชิ้น
เนื้อ
ลูกชิ้นไม้เท่าใดจ๊ะ
ลูกชิ้นมีไม้ละสิบบาทค่ะถ้าจัมโบ้จะมีสิบห้าค่ะ ไม้จัมโบ้สิบห้านอกนั้น
เอา เอาอันใด
เอาสองไม้
เอาเอาเอา
เอาเอาใส่น้ำจิ้มให้บ่ใส่
ใส่อะใส่รสนะ
ใส่เลยบ่
อ่า
แยกหรือว่าจิ้มน้ำจิ้มเลยดีคะ
เอา มีไม่ไม่
อันนี้จะเป็นหมูล้วนค่ะอันนี้
ไม่ใส่น้ำจิ้ม
ค่ะกี่ไม้คะ
สองไม้อันนี้อันนี้จะไม้ที่
สอง
สองกันเอา เนื้อสอง
เนื้อคือเอาตัวนี้นะคะสองรอบละนักเดียวยัง
ครับ อู้ลูกเบลอเลย เป็น อร่อยใช่ไหม
โอ้ยเผ็ดนะ
เออ
น้องกินไม่ได้เผ็ดนะ โปรแกรมว่ากินหรอก เออเพราะพี่โปรแกรมก็กินไม่ได้ อย่างเลย เม็ด สีดำอย่างสีดำเนี่ย
แม่สิเอาข้าวต้ม
ป้าอะไรเป็นสีด
ฮะ
แม่สิเอาข้าวต้ม
ำๆอ่ะแก ย่างอะไรดำๆอ่ะ
ย่างกับก่อนเนาะจังลงมา
ฮิปโปย่างลูกตาบอก
ฮะ
ย่างสุดก่อนจังลงมา
อ่า
เออ ไปดูได้ค่ะตัวฮิปโปเป็นไงไปดูที่ตาเด้
จักบาททั้งหมดนะ
เลือกได้ค่ะ เจ็ดสิบแปดสิบค่ะ
แปดสิบบาทอีกใบหนึ่ง เออ
ส่วนผักอยู่ด้านนู้นนะคะหยิบได้เลย
แม่เอาผักแม่ เอามาเอามาที่ไม่พอกันใส่มือใส่มือ โอเค เอาผักเอาผัก ลูกชิ้นโคตรผัก สลัดเนี่ยเออ สลัดอัน
สลัดเอาบ่
คักกว่า
กะหล่ำเอาบ่
เอาอยู่บ่หลายเอาเน้นเน้นเน้นสลัด
หมูค่ะเอ็นหมูค่ะสิบบาทค่ะ ถ้าเป็นหมูเนื้อยี่สิบห้าค่ะ เป็นเนื้อค่ะเอ็นเนื้อสิบ
เออ
พอบ่
ห้าค่ะ
พอ มัดจวด
บ่
มัดบ่
อืม
หอมข้าวโพดย่าง
อืม ไป เดิน <coughs> อิหยัง
เอาแม่อยากกิน
ฮะ <coughs> โอ้ย สมัครแล้วล่ะ นี่บักทันน้อยนี่นะ <coughs> หวานมากมาก ของหวานเนี่ยของหวาน
เอาบ่ เอาของหวานบ่
กินข้าว เออกินข้าวต้องมีของหวานด้วยเนาะ
ถุงเท่าใดจ้ะน่ะ ถุงละ เอาอันใด
เออละเออละ
นี่บ่
เออ ของแม่ยัง
ของแม่อันนี้ถุงละเก้าบาท
สี่สิบ
ถือไหวบ่
พอแล้ว ไหว
ยังอีกก่อน
ซัว กับข้าวนี่แซ่บเลยกับข้าว ข้าวข้าวจี่นี่ก็มีข้าวจี่นะ อืม
เอาอีกบ่
อ้าวพอแล้วจะไปซื้อข้าวอันนั้นบ่สิไปกินข้าวเลยบ่ <laughs> ข้าวจี่มันมันนั่นมันบ่แซ่บยามมันเย็นนะ ต้องเอาพอดีแซ่บนะ ตลาดสด ป่าไม้
เบิดแล้ว
เกลี้ยงตบสุดซอย
เอาข้าวเหนียวอยู่
ข้าวเหนียวอยู่ไสแม่สิเอาข้าวเหนียว เห็นอยู่ไสวะฮะ ร้านใดขายวะ เทิงๆพู้นละ
ขาย
<coughs> ข้าวเหนียวอันนี้ข้าวสวย
มีข้าวเหนียวป่ะจ้ะ มีก็ ข้าวเหนียวเอาเท่าไหร่ไงเอาจักบาท
ยี่สิบบาทพอวะ
ยี่สิบบาท
เพื่อนสิบบาทได้หลายเยอะ
สิบบาทป่ะ
ข้าวไหม้จ้ะ
เอา
เอาจัก
สี่ถุง
สี่ถุง
อันถุงหนึงเนี่ยเอาซาบาทแล้วนะนึกคนละหัวแล้วบ่
เอาห้าบาทก็ได้
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
พ่อไปกินกับหยังข้าวเหนียว ได้แต่ส้มอันเดียวนี่บ่
เออนี่แหละพอแล้วซ้ำนี่ เรียบร้อย ครบ <coughs> ครบบริบูรณ์
เป็นนาเป็นนาลูกพี่อีกเราเบื่อเบื่อ
ไปสอบที่บึงกาฬคุณน่ะ ผู้ทางบอกลวงแรงเนี่ย สอบอิหยังก็วะ สอบอัน พิซซ่า
สอง สองสองคนกินหิวเซเลยเว้ย <coughs> ขนาดสองคนนี่ สัว สัวมันกินสามคนสิบ่นั่นวะ ไปเอา คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ เอฟ ซี ครับ